มาปิดท้ายกันที่งานสัปดาห์หนังสือกันค่ะ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะกับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ สิบสอง แม้ว่าสถานการณ์ทางความไม่สงบทางการบ้านการเมืองจะกำลังคุกรุ่นนะคะ แต่บรรยากาศภายในงานนี้ก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชน รวมทั้งเยาวชนผู้ที่ชื่นชอบและรักในการอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นหนอนหนังสือทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กค่ะ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ สิบสอง กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม จนถึงวันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด วัน ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ โดยในปีนี้มีสำนักพิมพ์ของไทยเข้าร่วมงานกว่า สี่ร้อยสามสิบสอง สำนักพิมพ์ รวม เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บูธ ขณะที่สำนักพิมพ์ต่างประเทศ เช่น เกาหลี ฝรั่งเศส เยอรมนี อิหร่านไต้หวัน สิงคโปร์ ได้เข้าร่วมงานมากกว่า สามสิบเจ็ด สำนักพิมพ์ รวม สี่สิบ บูธ สำหรับปีนี้ทางผู้จัดงานได้จัดงานขึ้นภายใต้แนวคิด โลกคือนิยาย โดยเชื่อว่านิยายมีอิทธิพลต่อโลก เพราะเป็นทั้งตัวสะท้อนความเปลี่ยนแปลง และสร้างความเปลี่ยนแปลงให้โลกใบนี้มาอย่างช้านาน ขณะเดียวกันยังมีไฮไลท์ของงาน คือการจัดนิทรรศการโลกคือนิยาย
โลกคือนิยายก็คือเหมือนเราอยู่ในจินตนาการนะคะ เหมือนแบบว่าเราได้ไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจินตนาจินตนาการของเราค่ะ
อืมแต่ผมว่าการอ่านนิยายสักเล่มหนึ่งอ่ะมันสามารถทำให้เราคิด คิดที่แตกต่างกว่าคนอื่น บางทีเราเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี้ย เขาคิดให้เราบวกหนึ่งกับสอง แต่ถ้าเกิดเราไป ข้างนอกเราไปเรียนข้างนอก หรือเราออกไปเรียนที่อื่นที่ไม่ใช่โรงเรียน เราเขาอาจจะสอนเราให้เอาสองบวกกับหนึ่ง หรือไม่ก็ เอาสามลบหนึ่งเท่ากับสอง มันก็คือการคิด นอกกรอบอืมใช่
ทั้งนี้เยาวชนที่เข้าร่วมงานต่างเห็นสอดคล้องกันว่าการอ่านนอกจากจะช่วยเสริมสร้างความรู้แล้ว ในที่นี้การอ่านยังช่วยให้ผู้อ่านเกิดจินตนาการ และมีความคิดที่เป็นระบบ ซึ่งนำไปสู่การคิดนอกกรอบ ขณะเดียวกันยังเชื่อว่าการอ่านสามารถช่วยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้น ดังนั้นจึงขอเชิญชวนให้ทุกคนมาเลือกหาหนังสือดีมีประโยชน์กลับไปอ่าน จากในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ สิบสอง นี้ด้วยค่ะ
การอ่านหนังสือมัน ไม่จำเป็นหรอกฮะว่าจะอ่านหนังสืออะไรหรือว่าจะต้องมีประโยชน์ตลอดเวลา เราเริ่มจากหนังสือที่เราคิดว่ามัน น่าอ่านเป็นการ์ตูนก็ได้อะไรก็ได้ฮะ ก็เอามาเดินเดินดูหาหนังสือที่ชอบในงานนี้แล้วกันนะครับ
เหตุผลที่ชอบอ่านหนังสืออะคะก็เพราะว่าเวลาอ่านหนังสือได้เหมือนแบบว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ได้แบบส่งเสริมจินตนาการของตัวเองอะค่ะ แล้วก็แบบว่าทำให้บางทีก็แบบช่วยในเรื่องการเรียนอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวงานหนังสือกันเยอะๆนะคะ จะได้หาความรู้แล้วก็ฝึกจินตนาการด้วยค่ะ
งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสอง และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ สิบสอง ยังจะมีไปจนถึงวันจันทร์ที่ เจ็ด เมษายนนี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ และในช่วงปิดภาคเรียนนี้ ขอเชิญทุกครอบครัวมาร่วมกันมาร่วมงานกันมากๆนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยกันเพิ่มสถิติการอ่านของคนไทยให้สูงขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ค่ะ